เสือดำอ้าปากกว้างเต็มที่พุ่งกัดไปที่เด็กชายแต่เพื่อช่วยชีวิตเด็กไว้เพราะข้างล่างนั้นงูยักษ์จ้องจะกินเขามานานต้องพาเด็กไปยังที่ปลอดภัยเขาถึงจะรอดในป่าแห่งนี้แต่เสือดำที่ชอบอยู่ตัวเดียวไม่เหมาะกับการดูแลเด็กจึงพาเขาไปวางหน้าถ้ำหมาป่าแล้วจากไปแต่เพื่อความปลอดภัยของเด็กมันไม่ได้ไปไกลแต่ซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ใกล้ๆไม่นานหัวหนึ่งโผล่จากถ้ำลูกหมาป่าตัวเล็กเจอเขาก่อนเห็นเด็กเต็มไปด้วยเลือดลูกหมาป่าดูเป็นกังวลแต่พี่น้องตัวอื่นไม่ใจดีนักทำท่าหิวโหยกันหมดพ่อแม่หมาป่าได้กลิ่นเลือดตามมาแต่เมื่อเห็นว่าเป็นมนุษย์ ก็รีบเก็บเขี้ยวไว้พวกมันสงสัยทำไมเด็กมนุษย์มาอยู่ที่นี่แม่หมาป่าเลียเลือดบนตัวเขาพบว่าเด็กไม่มีบาดแผลไม่ยากที่จะเดาเลือดนี้น่าจะเป็นของพ่อแม่เขาเด็กดูไร้พิษภัยอย่างมากทำให้แม่หมาป่าตกหลุมรักในทันที มันไม่กลัวพวกเรา เขาต้องการรับเลี้ยงเด็กมนุษย์คนนี้แต่ต้องได้รับการยินยอมจากราชาหมาป่าจึงมีการประชุมใหญ่ในฝูงหมาป่าแต่เมื่อรู้ว่าต้องรับเลี้ยงเด็กชายเด็กชามทุกคนคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกเพราะในความคิดของพวกเขามนุษย์คือสิ่งงอที่อันตรายแม้ว่าจะเป็นเพียงทารกก็ตามในขณะที่ราชาหมาป่าก็ลังเลใจเสือดำตัวนั้นเข้ามาโจมตีคาบกวางที่หลังงอทางมาให้ฝูงหมาป่าหวังให้เป็นของขวัญเพื่อให้เด็กอยู่ได้แต่การตัดสินใจสุดท้ายอยู่ที่ราชาหมาป่าขณะที่เขามองเด็กและลังเลใจมีผู้มาเยือนที่ไม่ได้รับเชิญคือเสือร้ายที่ทำชั่วในป่าเมื่อก่อนมันถูกมนุษย์ทำร้ายขอ หาขวาจึงทำให้ราชาหมาป่าครองป่ามาจารจึงแค้นทั้งมนุษย์และราชาหมาป่าเสือร้ายมาครั้งนี้เพื่อเรียกร้องเด็กเฮราไม่นานมานี้มันฆ่าพ่อแม่เด็กแต่พลาดลืมเด็กที่อยู่ข้างๆจึงถูกเสือดำช่วยและพากลับมาที่ฝูงกลับมาที่นี่ เจ้าไม่อยากท้าทายข้าหรอก ฮ่าฮ่าเสือร้ายหยิ่งผยองเกินไปราชาหมาป่าทนไม่ไหวอีกต่อไปจึงตัดสินใจรับเลี้ยงเด็กยางอเป็นทางงอการและสั่งให้ฝูงหมาป่าตระเตริยมต่อสู้มองดูฝูงหมาป่าที่คืบคลานเข้ามาเมียสูญกายผู้พิทักษ์สองตัวอยู่ข้างๆเสือหิวรู้ดีว่าโตอสู้ไม่ไหวทำได้เพียงพูดคำข่มขู่สักวันจะกินเด็กชายคนนี้ให้ได้แล้วว่าก็จากไปคำพูดนี้เป็นการท้าทายตำแหน่งจ่าฝูงเขาประกาศว่าตั้งแต่วันนี้จะใช้พลังทั้งหมดปกป้องเด็กมนุษย์ภายใต้การปกป้องของจ่าฝูงเด็กชายเติบโตในป่าแห่งนี้เสือดำเป็นครูของเขาสอนวิธีล่าสัตว์ให้เขาและถ่ายทอดกฎแห่งป่าทุกครั้งที่ล่าสัตว์ไอ ดอต้องจ้องตาของมันเพื่อให้วิญญาณไม่จากไปอย่างโดดเดี่ยว นอกจากนี้ยังมีหมีดำเก่าแก่ต่างจากเสือดำเขาค่อนข้างเข้มงวด เห็นแมงป่องคลานขึ้นหน้าพร้อมเข็มพิษแต่หมีดำไม่ให้เด็กชายขยับเพื่อฝึกสมาธิและความกล้าหาญอย่าคิดว่าหมีดำเข้มงวดตอนสอนแต่หลังเลิกเรียนมองตามหลังเด็กชายเขามักยิ้มอย่างภูมิใจเขาชอบลูกศิษย์คนนี้จากใจจริงแต่เพราะหน้าตาแตกต่างเด็กชายไม่เป็นที่ยอมรับในฝูงหมาป่ามีเพียงหมาป่าตัวใหญ่ที่เลี้ยงเขามาและพี่น้องหมาป่าของเขาที่มองเขาเป็นครอบครัวยังมีหมาป่าขาวตัวเล็กที่มีชะตากรรมคล้ายกันเพราะป่วยเป็นโรคผิวผึกจึงมักถูกเพื่อนร่วมฝูงรังแกแต่ที่ต่างจากเด็กชายคือเจ้าเขาใจดีไม่เคยต่อสู้กลับเข้ามาข้างในเดี๋ยวนี้ ขอบใจเจ้าไม่ควรปล่อยให้พวกนั้นรังแก เราแค่เล่นกันกลับบ้านดีกว่า โชคดีที่มีเจ้าขาวเป็นเพื่อนวัยเด็กของเด็กชายจึงไม่เหงาเกินไปทั้งสองมักเล่นซ่อนหากัน ฮ่าฮ่าเกือบจับเจ้าได้แล้วสองหัวใจน้อยๆปลอบโยนกันในป่าคิดว่าชีวิตจะสงบสุขไปเรื่อยอยแต่ในวันนั้นขณะที่เด็กชายว่ายน้ำเขากลับพบเสือตัวนั้นที่หายไปนานแล้วมันแค่เลียน้ำแต่มีเลือดไหลออกมาจากปากมากมายคงเพิ่งล่าสัตว์ตัวไหนมาเด็กชายตกใจมากรีบเอาเท้าติดในรากไม้ใต้น้ำเพื่อไม่ให้ตัวเองลอยขึ้นมาแต่กลั้นหายใจนานเกินจนพ่นฟองอากาศนั่นทำให้เสือสังเกตเห็นทันทีมันจ้องมองลงไปในน้ำไม่ยอมไปไหนดูเหมือนเด็กชายจะกลั้นต่อไปไม่ไหวเสือหิวกลับหลังหันเดินจากไป หลังขึ้นฝั่งเด็กชายวิ่งสุดชีวิตไม่คาดคิดหลังมีเสียงคำรามของเสือเสือหิวแอบซุ่มรออยู่จริงๆเด็กชายวิ่งหนีสุดตัวไม่ทันมองทางพลาดตกลงไปในกับดักของมนุษย์เสียงกรีดร้องงอดังก้องไปทั่วป่าเสือดำที่อยู่ใกล้ได้ยินเขาจึงรีบวิ่งไปยังที่เกิดเหตุโชคดีที่เด็กชายยอไม่เป็นอะไรมากเขารอดจากน้ำแหลมที่อันตรายแต่เสือยังวงเวียนอยู่ปากหลุมถ้าปีนขึ้นไปก็อาจตายในปากเสือขณะที่เด็กชายไม่รู้จะทำอย่างไรด้านบนมีเสียงฝีเท้าหนักดังมาแล้วเห็นสิ่งมีเนื้อหยุ่นลงมามันเคลื่อนลงมาพันรอบตัวเด็กชายแล้วดึงตัวเขาขึ้นไปข้างบนเมื่อขึ้น นมาเห็นสิ่งมีชีวิตตรงหน้าเขาตะลึงค้างอยู่ตรงนั้นที่แท้ช้างผู้พิทักษ์ป่าช่วยเขาไว้ช้างตัวนี้เต็มไปด้วยรอยแผลสิ่งที่สะดุดตาที่สุดคืองาที่หักไปครึ่งดูน่าสะพรึงกลัวช้างไม่หวังสิ่งตอบแทน เดินจากไปเด็กชายไม่มีเวลาจะรั้งรอตามเสือดำออกไปอย่างรวดเร็วแต่หลังจากเหตุการณ์นี้เสือดำรู้สึกว่าป่าไม่เหมาะกับเด็กชายเขาครับยังเผ่ามนุษย์เพราะเสือกลัวการสนับสนุนของมนุษย์ที่นั่นเขาจะได้รับการปกป้องแต่เด็กชายถือว่าที่นี่คือบ้านไม่ยอมจากไปไม่ว่ายังไงเสือดำจนปัญญาต้องทำข้อตกลงกับเขาให้ได้ที่หนึ่งในการแข่งวิ่งของหมาป่าถึงจะอนุญาตให้อยู่ต่อได้การแข่งวิ่งคือการแข่งขันของหมาป่าตัวเล็กระหว่างทางจะมีนักล่ามาขัดขวางใครได้ที่หนึ่งจะมีสิทธิ์เป็นจ่าฝูงแต่ฝึกหนักแค่ไหนก็สู้ภัยร้ายไม่ได้เด็กชายจึงมักช้ากว่า ห้าหมาป่าครึ่งจังหวะเขาจึงต้องฝึกเพิ่มหลังเลิกเรียนใช้ข้อได้เปรียบของมือให้เต็มที่ความพยายามนี้มีเพียงหมีดำที่รู้ในที่สุดวันแข่งขันก็มาถึงครั้งนี้ครูเสือดำรับบทนักล่ามองสายตาเย็นชาของเขาเด็กชายตื่นเต้นจนตัวสั่นเขารู้ว่าครั้งนี้ไม่ง่ายแน่เมื่อจ่าฝูงสั่งเริ่มหมาป่าตัวเล็กพากันวิ่งไปข้างหน้าตัวที่อ่อนแอที่สุดถูกจับก่อนเด็กชายเองก็ไม่ดีไปกว่ากันเสือดำพุ่งตรงมาที่เขาราวกับมีแต่เขาในสายตาสบตากันชัดเจนเขาเห็นเจตนาร้ายในสายตาเสือดำ ในความตื่นตระหนกเด็กชายได้แต่ปีนต้นไม้ขึ้นไปเรื่อยๆเสือดำค่อยๆเข้าใกล้ทีละนิด โชคดีที่ด้วยข้อได้เปรียบของร่างกายขานออกมาจากช่องว่างได้แล้วเขาก็ถลายไปอีกฝั่งด้วยเถาวัลย์ตอนนี้ถ้าจะชนะต้องเลือกทางที่ไม่ธรรมดาเด็กชายจึงเสี่ยงหมดตัวกระโดดลงหน้าผาโชคดีที่เขาคว้ากิ่งไม้ได้สำเร็จแล้วว่าถลายลงมาตามลำต้นเขาละทางมาเรื่อยๆไม่นานก็ตามฝูงหมาป่าทันจริงๆเมื่อเห็นเด็กชายวิ่งนำมาเป็นคนแรกหมีดำเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อแต่เมื่อเขากำลังจะข้ามเส้นชัยเงาดำพุ่งออกมาอย่างกระทันหัน สุดท้ายเขาล้มลงก่อนถึงเส้นชัยมองเสือเดือนคำรามใส่เขาอย่างไร้เมตตาสายตาเด็กชายเต็มไปด้วยความกลัวและไม่ยอมมองกลัวเพราะความดุร้ายของเสือดำไม่ยอมเพราะเห็นได้ชัดว่าทุกคนรู้ว่าเขาถูกกลั่นแกล้งเด็กชายน้ำตาคลอร้องเรียนต่อหมีดำเสือดำเองก็ดูหมดหนทางแต่เพื่อความปลอดภัยของเด็กชายเขาต้องเป็นคนร้ายในครั้งนี้ตอนนี้ความพ่ายแพ้กลายเป็นความจริงหมีดำในฐานะผู้ตัดสินไม่อาจเปลี่ยนแปลงบทเรียนทั้งหมดของเจ้า ไม่ได้ให้อะไรข้าเลยสุดท้ายเด็กชายร้องไห้แล้วจากไปแต่ไม่รู้เลยว่าหลังจากเขาจากไปอาจารย์ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือดเพื่อเขาหมีดำรู้ว่าเด็กคนนี้พยายามมากแค่ไหนเพื่อการแข่งขันครั้งนี้แต่เสือดำก็มีเหตุผลที่ต้องทำเช่นนี้เด็กที่แพ้การแข่งขันนั่งเศร้าอยู่ริมแม่น้ำตอนนั้นเพื่อนอย่างเสียยอวอไปมาปลอบใจแต่พวกเขามักมองโลกในแง่ดีเสมอในตอนนี้กลับทำให้เด็กชายรู้สึกรำคาญแน่นอนว่าเราเป็น เธอพิเศษฉันพิเศษแต่เราไม่พิเศษ เธอไม่เข้าใจเหรอ เราจะไม่มีวันเป็นหนึ่งในพวกเขา เธอไม่พิเศษหรอก มันเป็นแค่สิ่งที่แม่ของเธอบอกเพื่อให้เธอรู้สึกดีกับตัวเอง เพราะเธอเกิดมาไม่สมบูรณ์ ที่แท้เพื่อนคนเดียวก็คิดกับตัวเองเช่นนี้ถูกกลั่นแกล้งแต่ยังยิ้มได้เสี่ยวไปที่ไม่เคยร้องไห้ตอนนี้กลับหลั่งน้ำตาออกมาสุดท้ายเขาก็จากไปอย่างเงียบๆเมื่อเด็กชายรู้ตัวว่าพูดผิดไปด้วยอารมณ์เสี่ยวไปไม่อยู่ข้างหลังแล้วเด็กชายเสียใจที่พูดรุนแรงกับเพื่อนแต่ไม่รู้ว่าครั้งหน้าเจอกันจะเจ็บปวดแค่ไหนฉันไม่กังวลราชาหมาป่าที่เลี้ยงเด็กชายมือลุกกลูพลากทาสขณะล่าสัตว์ไม่เพียงแต่ไม่กัดเหยื่อได้ยังล้มลงอย่างแรงต่อหน้าฝูงหมาป่าทันใดนั้น ทำให้ฝูงหมาป่ามองมาทันทีเมื่อจ่าฝูงกลับมาที่เผ่าพบว่าเสือยึดพื้นที่ของเขาไปและพามน อุดมาด้วยเพื่อยุยงให้ฝูงหมาป่ากอดเพราะจ่าฝูงล้มเหลวในการล่าตามกฎเผ่าหมาป่าเขาต้องสละตำแหน่ง ลูกหนุ่มมองไม่เห็นว่านี่คือการยุแยงต่างแสดงเขี้ยวโจมตีจ่าฝูงเด็กชายรีบมาถึงในตอนนั้นเห็นพวกเดียวกันฆ่ากันเองเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจึงเข้าไปพยายามห้ามแต่ถูกหมีดำขวางไว้ จ่าฝูงรับมือหมาป่าหนุ่มได้ดีแต่ทนการโจมตีจากทุกทิศไม่ได้ดูเหมือนจะไม่ไหวแล้วตอนนั้นเด็กชายเห็นเสือร้ายในฝูงเขาคิดออกทันทีว่ามันคืออะไรจึงรีบวิ่งลงไปที่เชิงเขาเพราะรู้จากเสือดำว่าเสือกลัวไฟเขาไปยืมไฟจากกอเผ่ามนุษย์มา เด็กชายถือคบเพลิงมาถึงเผ่าหมาป่าโบกเพลิงไปมาขับไล่ฝูงหมาป่าที่โจมตีจ่าฝูงแล้วเดินเข้าใกล้เสือเสือร้ายตกใจจนตัวสั่นสุดท้ายพูดข่มขู่หนีไปเด็กชายเดินมาถึงหน้าหมาป่าแก่กำลังจะถามว่าท่านสบายดีหรือไม่แต่หมาป่ากลับบอกให้เขาออกไปอะไรนะ เจ้าใช้อาวุธของมนุษย์ต่อสู้กับเราเจ้านำความอัปยศมาสู่ฝูง เจ้านำความอัปยศมาสู่ข้า ฝนตกหนักจากฟากฟ้าดับความร้อนแรงในใจเด็กชายแต่ดับคบเพลิงที่ลุกโชนไม่ได้ราวกับเป็นตัวแทนของมนุษย์ที่เป็นศัตรูกับสัตว์มาแต่โบราณตอนนี้แม้แต่พ่อแม่หมาป่าก็ไม่ออกมารั้งหมีดำและเสือดำไว้ทั้งสองถอยหลังไปเรื่อยอยเห็นภาพนี้เด็กชายสิ้นหวังเขาปีนโขอย่างบ้าคลั่งลงเขาไปเพื่อพิสูจน์ว่าเขาเป็นหมาป่าเด็กชายบุกเข้าไปในหมู่บ้านมนุษย์โบกคบเพลิงเผชิญหยากับผู้คนแต่ถูกนักล่าในหมู่บ้านตีสลบเมื่อเขาตื่นขึ้นมาอีกครั้งถูกชาวบ้านขังไว้ในกรงเหล็กไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ออกไม่ได้ไม่นานนักล่านำอาหารมาให้เด็กชายคลานลงไปดมกลิ่นแหละ ว่ากัดลงไปเหมือนหมาป่าแต่ทันใดนั้นก็คว่ำจานทิ้งเพราะไม่เคยกินอาหารที่มนุษย์ปรุงรสเค็มจะทำให้เขาจามไม่หยุดนักล่าต้องจากไปอย่างช่วยไม่ได้เมื่อถึงตอนกลางคืนเสือดำเป็นห่วงเด็กชายจึงแอบมาหาเด็กชายคิดว่าเขามาช่วยตัวเองแต่ไม่คาดคิดว่าเสือดำบอกให้อยู่ที่นี่เพราะเสือโคร่งครอบครองป่าไปแล้วถ้ากลับไปตอนนี้มีแต่ตายเท่านั้นสุดท้ายไม่ว่าเด็กชายจะขอร้องยังไงเสือดำก็ไม่สนใจและจากไปอย่างใจร้ายเมื่อเขาตื่นขึ้นในวันรุ่งขึ้นกลับพบว่ากรงถูกเปิดแอกแล้วเด็กชายรู้สึกประหลาดใจมากจากนั้นก็ค่อยๆคลานออกมาเพิ่งออกมาก็เห็นนัก ล่ากำลังฆ่าหมูป่าเด็กชายหิวจัดหวังตะปบเนื้อดิบลงไปนักล่าเห็นแล้วรีบห้ามไว้มองเด็กชายที่ดูสับสนนักลังลังเลาอยู่ครู่หนึ่งแล้วยื่นมีดในมือให้เด็กชายสอนเขาตัดเนื้อแบบมนุษย์ทีละขั้นเด็กชายเรียนรู้ได้เร็วมากตัดเนื้อชิ้นหนึ่งแล้วกินทันที สำหรับแมนคอก ผู้หญิงในหมู่บ้านอาบน้ำให้เด็กชายและเช็ดคราบสกปรกบนใบหน้าของเขาเมื่อเด็กชายเดินออกมาชาวบ้านต่างหลงไหลในใบหน้าที่สะอาดเด็กชายมองทุกอย่างด้วยความสงสัยพบว่าชีวิตที่นี่ดูดีไม่น้อยทุกคนอบอุ่นและเป็นมิตรไม่นานเขาก็ปรับตัวเข้ากับที่นี่พรสวรรค์ที่น่าทึ่งของเด็กหนุ่มทำให้พรานตกใจอย่างมากจึงตัดสินใจรับเขาเป็นบุตรบุญธรรมค่อยๆปรับตัวจนชินกับชีวิตที่นี่ถึงแม้ครั้งหนึ่งพี่น้องหมาป่าจะขอให้เขากลับไปป่าเพื่อร่วมต่อสู้กับการก่อดักขี่ของเสือหิวโหยแต่เด็กหนุ่มปฏิเสธอย่างเด็ดขาดเพราะคนที่ทิ้งเขาไม่สมควรได้รับการอภัยที นี่คือบ้านของฉันแล้ว คิดว่าจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่นี่ต่อไปจนกระทั่งวันนี้มีการจัดงานเทศกาลหอพรานเมาจนเมามายในงานเลี้ยงเด็กหนุ่มอยากรู้อยากเห็นจึงเดินเข้าไปในห้องของเขาที่นี่เขาได้เห็นด้านมืดของมนุษย์บนโต๊ะเต็มไปด้วยตัวอย่างสัตว์หัวกวางที่ขาดวิน้ำที่ถูกตรึงไว้ตลอดกาลและลิงที่แช่อยู่ในฟอร์มาลินเด็กหนุ่มตกใจจนพูดไม่ออกแต่สิ่งที่เห็นต่อไปทำให้หัวใจเขาแตกสลายนั่นคือหัวของหมาป่าสีขาวซึ่งเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของเขาชื่อเสี่ยวไปพรานเดินเข้ามาในตอนนั้นเขาพูดด้วยความภูมิใจกับบุตรบุญธรรมว่านี่คือของสะสมที่เขาพอใจที่สุดเพราะหมาป่าสีขาวที่กลายพันธุ์นั้นหายากมากยังถามเขาว่าสวยไหมโดยไม่สังเกตเห็นใบหน้าที่ใกล้จะพังทลายของเด็กหนุ่มน้ำตาเริ่มคลออยู่ในดวงตาของเขารอจนได้ยินว่านายพรานเดินไปไกลเขาทนไม่ไหวและร้องไห้เงียบๆถ้าวันนั้นเขาไม่พูดจาไร้กาจเสี่ยวไปก็คงไม่จากไปคนเดียวและคงไม่ถูกทำเป็นตัวอย่างเพื่อสนองความยิงโสของมนุษย์แต่ตอนนี้พูดอะไรก็สายเกินไปเพื่อนรักที่สุดของเขา เด็กชายนั่งริมแม่น้ำทั้งคืนเขาคิดได้ว่าถ้าเทียบกับสัตว์หน้ากากแห่งความน่าซื่อใจคดของคนน่ากลัวยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้นเขาจึงตัดสินใจกลับไปที่ป่าแต่ก่อนไปเขาจะแก้แค้นให้เสี่ยวไปเด็กชายหยิบมีดสั้นเตรียมลงมือแต่ตอนนั้นเห็นรอยแผลที่เอวของนายพรานรอยแผลที่เสือทิ้งไว้เขาคิดแผนการที่กล้าหาญขึ้นมาตอนนั้นเด็กชายสังเกตเห็นงาช้างข้างๆเขารู้ว่านี่เป็นของใครเด็กชายจึงขโมยงาช้างออกมาและคืนให้กับเจ้าของของมันสุดท้ายยังร่วมมือกับช้างขอให้ช่วยกำจัดเสือแล้วเขาจะพาไปแก้แค้นนายพรานจากนั้นเด็กชายไปยังที่ที่เสือมักปรากฏต่อ หัวตะโกนเรียกชื่อมันดังลั่นเสียงดังก้องไปทั่วทุกมุมป่าเสือหิวตัวนั้นมาถึงในที่สุดเห็นเด็กชายถือมีดเล็กๆมาส่งชีวิตเสือรู้สึกขบขันเล็กน้อยแต่ทันใดนั้นเขาก็ส่งสัญญาณช้างคีคีที่ซ่อนในพุ่มไม้พุ่งออกมาเสือถึงรู้ว่าตัวเองถูกหลอกแต่จะหนีก็สายเกินไปเขาถูกล้อมโดยช้างตอนนั้นเด็กชายก็จับจังหวะโยนอาวุธปักเสือและวกกระโดดขึ้นหลังเสือต่อสู้ตัวต่อเสือรู้ว่าแพ้จึงเริ่มหนีขณะนั้นนักล่าที่ได้ยินเสียงเล็งปืนไปที่เสือแต่เพิ่งตื่น จากเมาค้างยิงพลาดไปโดนเด็กชายเห็นเด็กชายบาดเจ็บเสือเดินเข้ามาด้วยความดุร้ายนักล่าก็เล็ง ปืนอีกครั้งแต่ไม่สังเกตเห็นจอมยุทธที่ใกล้เข้ามาเสือหิวโถมเข้ามาขณะยิงปืนกระสุนไม่โดนเสือนักล่าถูกฆ่าตาย เมื่อเด็กชายลุกขึ้นมองพบว่าหมาป่าจ่าฝูงช่วยเขาไว้และรับกระสุนที่พุ่งมาแทนเสือเสือดำและหมีดำก็มาถึงที่เกิดเหตุเสือรู้ว่าไม่ไหวจึงหนีไปเด็กชายรีบวิ่งไปหาหมาป่าจ่าฝูงแต่เขาบาดเจ็บหนักเกินไปนอนแน่นิ่งใกล้ตายก่อนตายเขารู้สึกละอายต่อการกระทำก่อนหน้านี้และหวังว่าเด็กชายจะนำพาฝูงหมาป่าดำรงชีวิตต่อไปมองราชาหมาป่าหายใจเฮือกสุดท้ายเด็กชายก็ค่อยๆลุกขึ้นยืนเขาหยิบปากกาขึ้นมาหันไปมองชาวบ้านที่กำลังจับตาดูแล้วก้าวเข้าป่าด้วยความมุ่งมั่น พบเสือที่บาดเจ็บสาหัสยกปากกาขึ้นเพื่อจบความเจ็บปวดไม่คาดคิดว่าเสือยังพยายามต่อสู้เด็กชายหลบตัวอย่างรวดเร็วยกมีดขึ้นแล้วจัดการปีศาจตัวนี้สุดท้ายเขาทำตามที่เสือดำบอกจ้องตาเสืออย่างไม่ละสายตาจนกว่าวิญญาณของมันจะจากไปหลังจากวันนั้นเด็กชายโตขึ้นทันทีเขารับภาระกลายเป็นราชาหมาป่ารุ่นใหม่แต่ไม่มีใครเห็นใบหน้าที่เศร้าสร้อยหลังเงาเงาบางทีนี่อาจเป็นราคาของการเติบโต